ครับ
แต่พี่ต้นดูแลตัวเองดีมากนะดูไม่เปลี่ยนเลย นี่พี่เห็นพี่ต้นมาตั้งแต่30 ปีก่อนนะ ตอนนี้พี่ต้นสตาร์ฟเลย
แต่ภูมิไม่สตาร์ฟ
พร้อมไหมครับ
ครับพร้อมครับ
5 4 3 2ครับ
มหามิตรอาทิตย์นี้มาพบกับนักร้องเพลงรักเจ้าของเสียงนุ่มนวลชวนฝันเหลือเกินนะครับเขาคนนี้ไม่ว่าจะเจอกันกี่ปีต่อกี่ปีก็ยังแลดูหนุ่มฟอหล่อใสกิ๊กเสมอพี่ต้นสุชาติชวางกูลครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ต้นครับ
ครับผม
เจอตัวจริงทีไรเกือบเผลอเรียกน้องทุกทีเลย
ยินดีครับ
จริงพี่ครับ
ยินดีครับ
วันนี้พี่ต้นสุชาติชวางกูลไม่ได้มาเดี่ยว
ครับ
มากันเป็นทีมเวิร์กนี่อันนี้ชุดไหนกันเนี่ยพี่ต้นครับ
อ่า ชุดลูกศิษย์ครับผมที่ af10 ครับผม
ลูกศิษย์ สวัสดีครับทุกคนคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครที่ติดตามชมบ้าน AF นะซีซั่น10
ครับ
นะครับนี่โอ้โหก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแต่ละคนนี่โชเช่โชเช่อย่าแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเทน af10 ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ครับเป็น V9 ครับผม ไม่ต้องโหวตแล้วนะ
สวัสดีครับ ทาง af10 ครับ
สวัสดีค่ะแตงโม af10 ค่ะ
นี่นะครับวันนี้ไม่ต้องโหวตนะครับแต่ว่าที่มีประจำเลยคือแฟนคลับนี่ครับไม่ว่าจะมาที่ไหนนะครับทั้งแฟนคลับพี่ต้นนี่แล้วก็แฟนคลับบ้าน AF เขานะฮะก็จะตามกันมาอย่างนี้แหละครับโอ้อุ่นมากเลย
ครับ เขาจะเหนียวแน่นกันนะครับเขาจะเหนียวแน่นกันมาก
อ๋อครับ แต่วันนี้ที่เรามาเจอกันรวมตัวกันเพราะว่ากำลังจะเกิดคอนเสิร์ตครั้งสำคัญ
ครับ
คอนเสิร์ตมหากุศลในชีวิตอีกครั้งหนึ่งของพี่ต้นสุชาติชวางกูล
ครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราพยายามเราจะนำรายได้เนี่ยนะครับ ไปซื้อของขวัญปีใหม่ ให้กับทหารและตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จาก3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ซึ่งคุณอ๋อยก็ไปช่วยอยู่เป็นประจำเหมือนกัน
ใช่ก็เคยติดต่อให้ตามพี่ต้นเข้าไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็ที่พระมงกุฎ
พระมงกุฎครับผมครับ
ใช่ไหมครับที่มีพี่ๆทหารโอ้โห จากสมรภูมิ3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจากหลายที่หลายแห่งนะครับ
ใช่ครับ
ที่บาดเจ็บหรือพิการจากการสู้รบหรือการปกป้องอธิปไตยต่างๆนะครับอ๋อนี่เพื่อการนี้เลยนะครับ
ครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะเรายังทำการเยี่ยมเขาอยู่ทุกๆเดือนนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่5แล้ว
ก็เป็นที่มาของงานคอนเสิร์ตมหากุศลอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้คือวันที่8พฤศจิกายนชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรครับพี่ต้นครับ
ครับผม ครับผม I and my children ครับ
โอ้โห I and my children
แบบนี้เลย
นะฮะโอ้โหนี่มาเป็นเนี่ยเด็กๆนั่นเลยนะครับนี่ฮะก็มาอย่างนี้นี่คือเป็นชุดที่แสดงคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้มีทีเด็ดยังไงบ้างครับพี่ต้นครับ
ที่เด็ดของคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็หนึ่งนอกจากเราจะได้ฟังผมร้องเพลงแล้วนะครับซึ่งก็จะไม่ได้ไปฟังได้ที่ไหน
ครับ
ได้บ่อยๆ หรือง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้ร้องประจำที่ไหน
อ๋อแล้วฮะ
นะครับ ไม่ได้ร้องประจำที่ไหน
ตามโรงแรมตามร้านอาหาร
ไม่ค่อยมีไม่เคย
ตามแหล่งไฮโซหรือคนชอบเพลงรัก ไม่มีโอกาสได้ฟังเพราะว่าเล่นตัว
ไม่มี ไม่มี เปล่า
ยังไงครับ
เพราะเราจะทำงานอย่างอื่นด้วยครับคือสอนหนังสือด้วยเขียนหนังสือด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนหนังสือด้วยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็จะ มีงานอย่างอื่นเนี่ยพอนี้เวลางานร้องเพลงเนี่ยถ้าไปร้องประจำทุกวันเนี่ยมันก็ต้องสละอย่างอื่น
อ๋อครับแล้วก็ไหนจะมีงานการกุศลอีกโอ้โหมีหน้าใบหน้านี่พองฟุ้งฟิ้งตลอดเลยนะครับ
ครับ ใช้แอปพลิเคชันครับ
เดี๋ยวต้องบอกนะ
ดูผ่านแอปพลิเคชันหมด
คอนเสิร์ตนี้ผมว่านอกจากโชว์เสียงเพลงก็โชว์นี่น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับต้องบอกแฟนๆว่าทำไมหน้าพี่ต้นดูโอ้โหใสปิ๊งกิ๊กขนาดนี้ตลอดเวลา
ครับผมน้องๆครับผม
เดี๋ยวพี่บอกไปก่อนในคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
โอเค ถูกต้องครับ
พี่ต้นครับแล้วน้องๆนี่จะมาทำยังไงในคอนเสิร์ตครับมาจะมาร้องหรือจะมาแสดงหรือจะมาช่วยพี่ต้นพี่ต้นบอกทำอ๋อเหนื่อยแล้วมาช่วยกันแล้ว
ครับ เขาก็จะมาช่วยกันร้องครับผมเขาจะร้องเขาได้มีโอกาสโชว์ของเขาด้วยนะครับโชว์ความสามารถของเขาด้วยแล้วก็ได้มาช่วยกันร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ยังไงครับ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปคุยกับน้องๆหน่อยนะครับเริ่มจากน้องเทนก่อน
ครับผม
น้องเทนนี่โอ้โหนี่ตอนนี้รู้สึกว่า เด็กสุดใช่ไหมฮะเรียนอยู่ชั้นปไหนครับเนี่ยฮะ
ครับ คนเล็กคนเล็กอยู่ม.6 ครับมัธยมศึกษาปีที่6
อ๋อนึกว่าปนะครับมป ม.6 นะ
ม .6 ครับ
แล้วมาหลงคารมพี่ต้นยังไงครับเนี่ยฮะ
ก็ได้เข้าไปมีโอกาสเข้าไป ร่วมเรียนใน True af10
อ๋อซึ่งมีครูใหญ่ชื่อว่า
ครูต้นเป็นครูใหญ่
พี่ต้นสุชาติชวางกูล
ครับ
ครับผม
นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยมีความผูกพัน
ใช่ครับ
สนิทแนบกันมานะฮะ
ครับครูต้นเป็นคนน่ารักมาก ครูต้นสอนเรื่องการดำเนินชีวิตการร้องเพลงทุกอย่าง
เป็น
ครับนะ
เป็นลูกพ่อเดียวกันด้วยครับ
ยังไงครับ
หลวงพ่อโสธร
อ๋อ
นี่น้องน้องอยู่แปดริ้วครับ
สาธุจะไปว่าตักเลยนะครับ เอาต่อไปน้องเบ้นครับ
ครับผม
น้องเบ้นเนี่ย เป็นไงฮะมาสัมผัสครูใหญ่ที่ชื่อพี่ต้นสุชาติชวางกูลแล้วตั้งแต่บ้าน AF เนี่ย
ครับ
เรารู้สึกได้ซึมซับจิตวิญญาณจากครูใหญ่บ้างครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับ ตอนแรกนี่ก่อนเข้าบ้านนี่เหมือนจะตัวเองจะยังไม่โตครับ เหมือนจะเป็นเด็กอยู่ พอไปเจอบุคคลคนนี้เข้าไปครับ
ครับ
ออกมานี่โตเป็นผู้ใหญ่เลยครับ
เออครับ
คือโตในที่นี้คือโตทางด้านความคิด เราโตขึ้น เราทำอะไรแล้วเรามีสติขึ้นจากการสั่งสอนของคุณครูต้นครับ
ครับตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันนี่3 เดือนเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะแล้วถังนะครับ
พอได้เข้าบ้านก็เจอครูใหญ่ครับรู้สึกว่าคุณครู น่าเคารพน่าเกรงขามมากนะครับแล้วก็ ที่ออกบ้านมา3 เดือนที่เข้าไปอยู่ในสตูดิโออ่ะคือ ไม่รู้สึกว่าอยู่ห่างบ้านเลยคิดว่ามีพ่อคนหนึ่งที่อยู่คอยรักเราแล้วคอยดูแล
นะครับนี่ดูแล
ครับรู้สึกอบอุ่นมากครับ
ประดุจญาติสนิทเหมือนลูกเลยนะครับ
ครับ ลองดูบ้างไหมอะ
อยาก
<laughs> คุณน้อยต้องลองดูบ้างจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยนะครับถ้าเราไปอยู่กับเขาไปรู้จักไปใกล้ชิดเนี่ย
มันจะแบบผูกพันจริงๆนะครับ
มันจะผูกพันนะจะผูกพัน
ครับแตงโมนะครับ
ค่ะก็
บนคอนเสิร์ตนี้ผู้หญิงคนเดียวนะครับเนี่ย
ครับผม
มีโอกาสตกหลุมได้นะครับ เป็นแตงโมครับ
ค่ะสำหรับคุณครูต้นนะคะก็หนูยึดเป็นแบบอย่างไม่ใช่แค่การร้องเพลงแต่หนูยึดเป็นแบบอย่างในเรื่องการดำรงชีวิตอย่างเช่นการช่วยเหลือการกุศลแนวคิดสติหรือการมีวินัยค่ะอันนี้ถือว่าคุณครูต้นแบบไม่ใช่มีแค่ร้องเพลงเพราะความสามารถแต่ว่าคุณครูยังมีตรงจุดเนี้ยค่ะคือวินัยแล้วก็เผื่อแผ่ตรงการกุศลด้วยค่ะ
โอ้นี่เรียกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ของพี่ต้นสุชาติชวางกูลเนี่ย ธรรมดาศิษย์ก้นกุฏิเลยนะครับ
ครับผมก็
ขึ้นแสดงโชว์ด้วยกัน
แสดงโชว์ด้วยกันน้องๆก็จะได้รู้จักกันใช่แล้วก็เราก็จะได้ซึมซับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงความสุขนะครับในการที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
วีรบุรุษของเราที่เขาปกป้องแผ่นดินนี้เขาเสียสละนะครับในปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือเราไปเยี่ยมทุกเดือนก็จริงนะครับแต่ว่าเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกำลังจะปีใหม่จะมาเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้ของขวัญอะไรที่ดีๆ
โอ
เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจแล้วก็จะได้หายป่วยเร็วๆนะครับเพราะบางคนก็หายป่วยแล้วก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่อีก
้
นะครับบางคนก็ต้องกลับไปอยู่บ้านเลยก็จะได้มีกำลังใจในการ
ครับ
ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ
นี่ครับดังนั้นคอนเสิร์ตนี้เพื่อการนี้เลยครับเพลงทุกเพลงนะฮะเริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษ
ครับผม